นอกเหนือจากต้นทุนในการออกหาปลาของเรือประมงในแต่ละครั้งจะสูงแล้วนะคะจนอาจต้องหยุดมีการออกหาปลาบางช่วงค่ะแต่ว่าข้อกำหนดปลีกย่อยและบทลงโทษตามพระราชบัญตามพระราชกำหนดการทำประมงก็จะเป็นอุปสรรคสำคัญเพราะว่ามีโทษทั้งจำคุกและปรับหลักล้านบาทนะคะจนทำให้กลุ่มธุรกิจประมงนั้นพยายามที่จะเรียกร้องขอให้ทางภาครัฐแก้กฎหมายเพื่อให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้ท่ามกลางเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวค่ะ
แม้เรือลำนี้จะถูกใช้ในการจับสัตว์น้ำในทะเลอ่าวไทยมานานมากกว่า สามสิบ ปี แต่เร็วๆนี้อาจต้องจอดเทียบท่า เพราะเจ้าของซึ่งทำประมงมากว่าครึ่งค่อนชีวิตกำลังทบทวนจะประกอบอาชีพนี้ต่อหรือไม่
พูดง่ายๆเลยครับ เลิกไปเกินครึ่งแล้ว เหลือไม่ถึง เหลือไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ที่เหลือเนี่ยก็ ลูกผีลูกคนน่ะ ที่จะรอดเนี่ยผมว่าคงจะรอดไม่เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าได้รับความเดือดร้อนมากๆเลย
เหตุผลใหญ่ที่ทำให้เจ้าของเรือคิดที่จะเลิกทำประมง เพราะต้นทุนที่ค่อนข้างสูง โดยแต่ละเดือนต้องจ่ายค่าแรงให้กับลูกเรือที่มีอยู่มากถึง สิบแปด คนต่อลำ ไม่น้อยกว่าคนละ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน ค่าจ้างไต้ก๋ง สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาท นายท้ายเรืออีก สามหมื่น บาท ค่าน้ำมันราว ห้าแสน บาท ค่าอาหาร ค่าน้ำแข็ง และค่าบำรุงรักษาอุปกรณ์อีกเกือบ สองแสน บาท แต่นั่นยังไม่เท่าความยุ่งยากในการจัดหาแรงงานมาทำงานในเรือประมง และข้อบังคับปลีกย่อยแต่มีบทลงโทษที่เหมารวมตามพระราชกำหนดการประมง ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่มุ่งเน้นแก้ปัญหาประมงผิดกฎหมาย เพราะก่อนหน้านั้นสหภาพยุโรปให้ใบเหลืองประมงไทย โดยกล่าวหาว่าขาดศักยภาพในการจัดการประมงให้เกิดความยั่งยืนตามหลักการของอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล
พรกประมงปีห้าแปดที่ออกมาครับมันกฎระเบียบเนี่ยเขาเขียนมาไม่ได้แยกว่าความผิดของเราถ้าเกี่ยวกับทรัพยากรหรือเกี่ยวกับธุรการ เราไม่ได้แยกความผิดคือถ้าทำความผิดทางด้านไหนก็ถูกค่าปรับสูงทั้งสิ้นไม่ว่าจะผิดเอกสารเพียงเล็กน้อยก็ปรับเป็นล้านได้และการปรับของตอนนี้กฎหมายพรกห้าแปดคือปรับปรับเรียงคน ไม่ได้ปรับตามสมมติว่าเรือหนึ่งลำความผิดต่อทรัพยากรก็ได้แค่ประสิทธิภาพเรือหนึ่งลำอาจก็ต้องปรับและเรือคนในเรือเท่าไหร่ก็หารกันแต่ไม่ใช่กฎหมายไทยตอนนี้คือปรับเรียงคนถ้ามีคนในเรือลำนี้สิบคนก็คูณสิบเท่า
ผู้ประกอบการเรือประมงต้องการให้รัฐบาลเร่งปรับแก้พระราชกำหนดประมงใหม่ โดยเฉพาะบทลงโทษที่เกี่ยวกับความผิดทางธุรการ เช่น การลงรายละเอียดในการแจ้งเวลาเข้าออกของเรือ ซึ่งทุกวันนี้เรือที่เข้าและออกต้องทำตามเวลาที่แจ้งไว้ หากคลาดเคลื่อนต้องถูกปรับตามราคาของสัตว์น้ำที่จับได้ในเรือ ซึ่งบางครั้งสูงถึง ห้าแสน หรือ หนึ่งล้านบาท เพราะในทะเลมีปัญหาคลื่นลมที่เป็นอุปสรรคในการเดินเรือ ส่วนปัญหาแรงงานข้ามชาติ ผู้ประกอบการเรือประมงหลายคนยืนยันว่า ต้องการให้ภาครัฐลดขั้นตอนและเวลาการออกใบอนุญาตทำงาน เพราะมีหลายหน่วยงานรับผิดชอบต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า สาม เดือน ซึ่งหากทำได้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานผิดกฎหมาย แต่แนวทางนี้อาจสุ่มเสี่ยงที่ไทยจะได้รับใบเหลืองอีกครั้ง หากสหภาพยุโรปพิจารณาแล้วเห็นว่าขาดประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมาย